อืม test test มาแล้วใช่ไหมโอเคสวัสดีคนกันนะครับผมผมกวงแล้วก็ line rangers นะครับผมอ่า มีคนดูไหมไม่รู้แต่ทำนะครับผมจบนะฮะก็ในวันนี้นะผมก็มา ตามคำเรียกร้องนะผมเรียกร้องอะไรก็ไม่รู้นะผมไม่รู้ใครเรียกร้องเนาะแต่ ผมเก็บตั๋วมาหลายอาทิตย์แล้วเนาะอืมคือเก็บแบบไม่เปิดเลยนะ เก็บมาได้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ยแต่น่าจะได้ประมาณร้อยกว่าใบแล้วเพราะเกมแจก จับยับเลยนะผมก็ เนาะได้มาเยอะมากแล้วก็ได้มีตั๋วผมมีตั๋วตัวกับตั๋วกาชาสิบห้าใบนะผมไม่ต้องสงสัยนะผมที่มันเป็นภาษาจีนเพราะอะไรเนาะคือเมื่อช่วงเช้านะผมก็คือมีเขามีเหมือนแชร์กิจกรรมกันมาว่าทางเกมเศรษฐีไต้หวันเนี่ยเขามีทำกิจกรรมแจกตั๋วกันอยู่ผมก็เลยเออลองหน่อยสิวะแต่มันได้แค่สามหมื่นสิทธิ์นะแล้วก็ไม่ได้ <laughs> ชี้ผมก็ได้มาร้อยยี่สิบเอ็ดใบนะผมในวันนี้โอเคเดี๋ยวผมจะมาเปิดทั้งร้อยยี่สิบเอ็ดใบเนี่ยให้หมดเลยนะผมอ่ามันอาจจะยังไม่จบนะครับเพราะว่ามันก็ยังเหลือหลายวันที่ให้เก็บนะแต่ผมจะเปิดมันเนี่ยผมเสี่ยงจากเปิดอ่ะเก็บไว้เพื่อทำคลิปโดยเฉพาะก็เลยอ้าวเราต้องทำคลิปแล้วเพราะว่าเราจะอยากเปิดนะฮะฉันก็ มาเรามาเริ่มกันที่สิบใบแรกผมอย่างที่บอกผมจะไม่เปิดข้างบนนะสามสิบใบไม่เปิดเพราะว่าไม่ได้มีตัวที่ต้องการข้างบนนะฮะ มีแล้วเนาะก็จะที่ต้องการอาจจะมีแค่ไอตัว เอ่อ เอ็ดเวิร์ดใช่เอ็ดเวิร์ดนอนนะผมตัวเดียวเนาะวูบาริสต้านะผมก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น่าใช้ขนาดนั้นเนาะแล้วก็อันนี้แหละไม่ได้น่าใช้เลยนะผมก็ย่อยทิ้งได้เลยนะ โอ้ ก็ได้มาแล้วทำ max ไปแล้ว ถามว่าน่าใช้ไหมมันก็ มันก็ดีนะแต่ combo ความสามารถอะไรนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ แชมเปญนะผมก็ ตกยุคไปแล้วนะผมเพราะว่ามันใช้ไม่ค่อยได้แล้วเนาะเอออาจจะถ้าจะใช้จริงๆเนี่ย อาจจะเก็บ max max ให้มัน max อัตโนมัติไปเองนะผมแล้วก็เอาอาจจะมาใช้ได้นะฮะอืมกระเด็นได้อย่างเดียวแต่ damage มันไม่ได้แล้ว อ่าแดน แดนมรณะนะผมก็ขายได้เลยนะผมย่อยทิ้งได้เลยเนาะ อืมย่อยทิ้งได้เหมือนกันนะผมอืม โอ้อ้าวครบแล้วเหรอเนี่ยร้อยสิบกว่าใบแหมชื่นใจจริง อะไรเอ่ยไม่มี combo อะไรเลยนะผมฉะนั้นก็ย่อยทิ้งได้นะฮะอาจจะทำ max สักร้อยสี่สิบไว้ก่อนเก็บเก็บ ตัวของเพชรนะผมเก็บตัว ruby นะฮะก็ที่เหลือก็ย่อยทิ้งได้เลยเนาะแล้วก็นี้ ขัดจรวดนะผมยังไม่มี combo ที่เจ๋งๆของการกัดจรวดมาฉะนั้นก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่แล้วก็ ตัว skill มันก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่เนาะก็คือมีเปลี่ยนแสง เออ skill skill นั่นแหละที่มันมีเปลี่ยนจากมืดเป็นแสงอ่ะสิบปีอันนี้น่าจะนี้แหละ เปลี่ยนจากแสงไปไร้ธาตุนะผมก็ยัง เฉยๆนะผมว่าไฟกับแสงเนี่ยอัตรามันจะหนึ่งต่อหนึ่งฉะนั้นเนี่ย อัตราที่จะติด skill กับแสงมันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะอืมฉันก็เฉยๆอ่ะ อ่ะมาต่อไปโบ ย่อยทิ้งได้เลยนะผมอืมย่อยทิ้งได้เลยนะหรือจะทำพีร้อยก็ได้นะผมแต่ว่า มันเสียเวลาประมาณนึงเนาะใครจะทำพีร้อยก็ได้เนาะตัวนี้ก็เก่าแล้วนะผมตัวละครตกยุคเนาะเป็นตัวละคร buff โล่แล้วก็เป็นตัว support ที่ค่อนข้างดีในสมัยก่อนแต่สมัยนี้ไม่ดีแล้วนะผมไปใช้ตัวอื่นดีกว่า โอเคเห็ดพิษเห็ดพิษนี่ดีนะผมคือ ทำแบบตีรวมให้มันกลายเป็น max อัตโนมัติไปก็ได้เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่มี combo ในการขัดขัดขัดตัดเกิดนะผมตัดเกิดกับ อ่า stun อ่าใช่เป็นตัว support ที่มีไว้ขัด ขัดเกิดได้แล้วผมแล้วก็ stun ได้เนาะ stun โคตรลึกนะผมห้าร้อยจุดห้าวินาทีโคตรแม่นแม่นมากเลยคือแบบติดที งั่งกันไปทั้งแผงอะถ้าติดอะนะถ้าเกิดว่าใครมีเกียร์ของรอบที่แล้วอินุยาชาก็ตี skill ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยใส่กับตัวนี้ก็โห stun รัวๆผมนะ วอเตอร์โบ๊ทขายได้เลยนะผมไม่ต้องห่วงแล้วก็อันนี้ขายอีกเหมือนกันนะฮะแล้วก็อันนี้ขายได้อีกเหมือนกันนะผมเพราะว่าไม่ได้ใช้เนาะโอเคต่อไป รอบที่สามสิบอันนี้ขายได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ขายเหมือนกันนะผมเจอหน้าบ่อยมากอันนี้ก็ขายเหมือนกันนะผมไม่มันใช้ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ อันนี้อาจจะเก็บไว้ก็ได้ผมไว้ลงเศษวิ่งเนาะแต่ ถ้าใครที่ร้อนร้อนหินม่วงจริงก็ขายได้นะอืม นากาโมจิ ก็เป็นตัวละครที่ ดึงศัตรูจากข้างหลังมาข้างหน้า แต่ก็ ถ้าดึงจากข้างหลังมาข้างหน้าแล้วฆ่าเขาไม่ได้เราก็จะซวยเอานะผม เขาจะ ลุมยำเราอย่างสุดฤทธิ์นะผมเราก็แตกในเองในที่สุด เอ้ยได้อีกแล้วใช่ไหมซ้ำแล้วเนี่ยขายได้นะผมฉะนั้นขายเนอะเออโอ้แม่เท่ากันเลยโอ้ ก็ขายได้นะผมทั้งคู่ ทั้งทั้งหมดนี้ผมจะขายหมดเลยนะผมว่าไม่มีตัวไหนที่ใช้ได้เนาะ โอเคมารอบที่สี่นะผมโคตสึ โคตสึเนี่ย อืมมี skill last attack แต่ก็สมัยนี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้หวือหวาแล้วอะนะ อันนี้ก็ย่อยได้นะผมอันนี้ก็ย่อยนะฮะอันนี้ก็ เดี๋ยวขอดูความสามารถก่อนอันนี้ย่อยได้นะผมเพราะมันเก่าแล้วเนาะอันนี้ย่อยไปเลยนะผมเพราะว่ามันไม่เก่งเลยนะฮะ เอออ๋อมีเอ่ออันนี้อันนี้อันนี้ ถ้าใครที่ไม่มีตัวแท้งของดันธาตุไม้นะผมก็อาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะผมลงดันสเตทวิ่งธาตุไม้นะผมก็เป็นตัวที่ดีนะฮะแต่ถึงแม้จะ มันจะเดินต้มเตี้ยมมากหน่อยนะก็เถอะหกสิบห้านะฮะเคลื่อนที่หกสิบห้าก็ ไม่ใช่หน่อยแล้วล่ะ นะต่อไปครั้งที่ห้า ใบที่ห้าสิบเอลิส สมัยนี้ก็ยังพอใช้ได้นะผมมี combo ด้วยเนาะอืมขัดจรวดมั้งน่าจะขัดจรวดนะผมก็ ก็ยังไม่ได้หวือหวามันเก่าแล้ว stat มันก็เก่าเก่าไปหมดเลยนะทุกอย่างนะฮะก็ถ้าจะใช้จริงๆไม่ต้องใช้ดีกว่าย่อยไปเถอะอืม ดังโงอันนี้เก็บไว้เป็นตัวไปลง stage วิ่งก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นตัวไหวพริบเนาะมันจะตีป้อมของธาตุไม้ได้ดีมากนะครับแล้วก็ buff เพิ่มโจมตีความความเร็วในการโจมตีเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ buff โล่ด้วยถือว่าดีนะครับ ต่อไปนี้ย่อยทิ้งได้เลยนะครับผมอย่างที่บอกเนาะอันนี้ก็เก็บไว้ max ก็ได้นะฮะเพราะก็เป็นตัวละครขัดจรวดอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ ถ้าใครที่เริ่มต้นใหม่อ่ะและยังไม่มีตัวแทงดีๆก็อันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็มี combo ด้วยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รีบนะผมหรือไม่ได้รีบใช้หินม่วงเนาะก็อาจจะปล่อยให้มันพีร้อยไป max ไปเองก็ได้นะครับอืม อันนี้ก็ซ้ำอีกแล้ว อันนี้ก็ซ้ำอีกแล้ว อันนี้ อันนี้ขายได้เลยนะผมเพราะตัวละครมันกากอยู่แล้วนะฮะ ใช่ skin มันค่อนข้างกระจอกงอกง่อยมากนะฮะ ไปหกอันนี้หกโป๊ะ คาร์บอย ไม่ใช่คาร์บอยหรอกยี่ดินะ เออ อันนี้ เป็นตัว buff วิ่งใน stage วิ่งได้นะผม ก็คือถ้าใครยังไม่มีเนี่ย ลองทับลอง รวมๆไว้นะครับ รวมๆไว้ เปิดกาชามาแล้วรวมๆไว้อะแล้ว ทำให้เป็น max แล้วกลายเป็น hyper อะแล้วก็เอาไปวิ่งใน stage วิ่งได้นะผมเออหรือจะทำ พี ร้อยก็ได้นะ เพราะว่าใน stage ปกติเนี่ยมันมีแจกอยู่ด่านไหนสักด่านนึงเนี่ยผมจำไม่ได้นะ มันแจกมันเจ็ดดาว แล้วก็อาจจะทำ พี ร้อยได้นะฮะ ใครที่อยากจะมีตัวแท่น พี ร้อยก็ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ เออ แล้วก็เสร็จวิ่งก็น่าสนใจเจ็ดตังโงก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ อันนี้เมื่อก่อนดีสมัยนี้ไม่ดีแล้ว เพราะว่า summon มันค่อนข้างบางมาก แล้วก็ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะฮะ มูน เป็นตัวแท้งตัวหนึ่งที่เมื่อก่อนมันดีมาก มันแข็งแกร่งมาก เมื่อไหร่สามสามสี่ปีที่แล้วนะ แต่ถ้าเดี๋ยวนี้บางมาก มันยืนไม่อยู่เลยนะฮะ กองเชียร์มีตัดเกิด ก็ดี ถ้าใครที่อยากจะทำ combo ตัดเกิดนะ แล้วมันยังไม่มีตัวละครเยอะก็ อันนี้อาจจะไปใส่ทีมได้นะผม แต่ ก็ลองคิดดูเพราะว่าผมไม่ได้ทำเนาะ ซูซาโนโอฟิชู ฟิชูนี่เป็นตัวละครไว้ลง guild raid นะผม เป็นตัวละคร buff damage ที่ buff สะท้อนที่ดีมากนะสอง skill มี buff สะท้อนทั้งคู่ ถือว่าโอเคนะครับผม ไว้ลง ไว้ลง guild raid โดยเฉพาะเลย ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่มีอะไรให้ลงแล้วนะฮะ ขายทิ้งได้เลยนะฮะ ถ้าใครมีแล้วสักตัวหนึ่งหรือสองตัวเนี่ย ขายทิ้งได้เลยนะผม เพราะว่าไม่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำ max เนาะโพไซดอนแม่รอบนี้เมื่อกี้ให้มอเตอร์โบ๊ทมารอบนี้ให้โพไซดอนมาเลยนะ อืมเทพเจ้าสายน้ำหรือที่รัชดานะผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ เห็นเห็นพี่สายเขาว่าปิดแล้วอ่ะเออ ก็ พีร้อยได้นะผมอืมใครที่อยากจะเก็บลองดูเก็บพีร้อยได้เนาะแล้วก็ตอไม้ตอไม้นี่มัน ไม่ มันก็เป็นตัวแทงที่ดีนะผม แต่สมัยนี้มันก็ไม่น่าใช้เท่าไหร่แล้วล่ะ เพราะมันค่อนข้างบางไปเยอะแล้ว มี combo หรือเปล่านะ น่าจะมีตัดเกิดหรือตัดตัดแร่นี่แหละ น่าจะสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมไปดูให้เนาะ เอลิส อย่างที่บอกไปเนาะ แล้วก็มิโกะเดี๋ยวเมื่อก่อนเนี่ยแข็งแกร่งมาก เป็นตัวละครที่ล้างโล่แข็งแกร่งมาก แต่สมัยนี้ก็บางมาก เพราะว่ามันเป็นตัวไหวพริบ ใช่ มันเป็นตัวไหวพริบ มันแข็ง มันบางมาก คือแล้วมันยืนใกล้ด้วย มันโดนตีที่แล้วก็ร่วงแล้วนะ เดนิส พีร้อยได้นะผม เป็นตัวละครที่ดีหนึ่งตัวเนาะ ในการลงพวกด่านที่มีลำนำเย้ายวนนะผมก็ stun ศัตรูได้ แล้วก็มี buff โล่ได้นะครับ อ่า มูทนู เก็บรวมๆไว้ทำพีร้อยนะผม เป็นตัวการบินพีร้อยตัวหนึ่งที่หาฟรีได้นะ อ่ะ จบ ไป ก็มาถึงหกสิบไปแล้วนะผม ต่อไปไปที่เจ็ดสิบ <laughs> เริ่มคอแห้งแล้ว สมชาย ขายแม่งเลยนะผม ไม่ต้องรออะไรเนาะ แล้วก็บ๊อบเหมือนเดิมขายนะฮะ ขายเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เก็บได้นะฮะ อันนี้ อันนี้เก็บพีร้อยได้เนาะ ผมจะเก็บไว้ทำพีร้อยนะฮะ ทำ max แล้วก็ทำพีร้อยนะครับ เออ อันนี้ขายนะผม เพราะไม่มีอะไรดีเลยนะฮะ ตัวนี้ จบ มาใบที่แปดสิบแล้วมั้ง ขายเลยเหมือนกันนะผมอืมขายเลยนะผมเพราะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะใช้แรกก็เยอะ skill ก็กากอันนี้ขายด้วยเหมือนกันนะผมเพราะว่ามันใช้ไม่ได้แล้วสมัยนี้สมัยก่อนเมื่อเมื่อสักห้าหกปีที่แล้วอาจจะใช้ได้แต่สมัยนี้มันไม่ได้แล้ว <laughs> สมัยที่มันยังมีแค่ร่างแปดดาวธรรมดายังพอใช้ได้ เพราะว่ามันเพิ่งออกใหม่เนาะแต่สมัยสมัยที่มันมี hyper แล้วมันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีอะกระจอกเหมือนเดิมอะ <laughs> อันนี้ก็อย่างที่บอกเก็บพีร้อยได้นะฮะแต่ถ้าใครไม่เก็บก็ไอ้นี่ก็ได้อันนี้เป็นตัวกันบินตัวหนึ่งที่ดีนะฮะไว้กันพวกกบบินการกบบินได้ดีมากครับ เอ่อถ้าถ้าจะมีไว้กันกบบินเนี่ยดีแต่ถ้ากันตัวอื่นไม่ดี ถ้าไม่ใช่ท่าชนะทางนี้มันตีใครแทบไม่ลงนะฮะ บาโซลัส บาง damage ค่อนข้างบางบางมากคือต่ำทุก stat เลยขายทิ้งได้เลยนะฮะ แชมเปญอย่างที่บอกว่าถ้าใครอยากเก็บก็เก็บได้แต่ใครที่ร้อนร้อนไอ้นั่นก็ขายได้เลยนะผม โอเค มา ใบที่เท่าไหร่นะเนี่ย น่าจะเก้าสิบหรือแปดสิบแล้วแหละโอเคดังโง่อย่างที่บอกไปอย่างเมื่อกี้นะฮะควีนแม่รอบนี้ให้ควีนมาเลยก็ อย่างที่บอกขายเลยนะผมแต่ผมอาจจะเก็บไว้เพื่อเป็นคอลเลคชันเนาะ บราวนี่ คิดถึงคิดถึงช็อกโกแลตคิดถึงเค้กเลยนะผมแต่ก็ไม่น่าเก็บเหมือนกันเนาะ แล้วก็ทีพีอาร์ สมัยเมื่อ สมัยพระเจ้าเหาใช้ได้แต่สมัยนี้ไม่ได้ข้ามนะฮะ เชคสเปียร์ สมัยพระเจ้าเหาเหมือนกันนะครับผมสมัยนี้ใช้ไม่ได้ขายเหมือนเดิมนะฮะย่อยเลยเป้าเสื้อกันหนาวเสื้อน้ำแข็งอะไรก็อย่างนี้แหละ ไม่ได้เหมือนกันขายทิ้งได้เลยนะผมเพราะว่ามันตั้งแต่ตอนที่มันออกมาก็ไม่มีใครใช้อยู่แล้ว <laughs> ใช้แร่เยอะแล้วก็ skill มันค่อนข้าง กระจอกมากห้าร้อย damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เออนะแล้วก็บิวบิวไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ ต่อไปใบที่เก้าสิบ ใบที่ใบที่ใบที่ร้อยแล้วใบที่หนึ่งร้อยแล้วโอเค จึ๊บ อันนี้ก็เหมือนกันตีคู่กับอีบาวเมื่อกี้ไปเลยนะผมขายไปด้วยเหมือนกันป้ายลงขยะไปนะผมก็ซุด ใครจะทำพวก combo ตัดแร่หรือตัดเกินเนี่ยซุดก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะผมแต่เดี๋ยวนี้ stat มันค่อนข้างมันค่อนข้างบางแล้วอะ มันค่อนข้างอ่อนแล้วเลยไม่แนะนำเท่าไหร่นะผมอืม นะลองเปิดไปเรื่อยๆก่อนฮะไม่ค่อยแนะนำทำ max เพราะว่าถ้าไม่ใช่ว่า combo เนี่ยตัวละครตัวนี้มันไม่มันมันบางมากแล้วมันมันยืนรับ damage ไม่ได้จริงๆอะนะ บาซอรัสอย่างที่บอกขายไปเถอะนะผม กระบองเพชร อันนี้ผมผมจะทำตามที่พี่ทีเคเขาพูดก็คือทำ max ไปเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวมันก็ max เองเพราะว่าพี่ทีเคเขาบอกว่ามัน max แล้วมันจะมีประโยชน์นะครับอืมแล้วผมก็แนะนำเหมือนกันว่ามัน max มันน่าจะมีประโยชน์แหละ แต่ยังไม่ max หรอกยังไม่ได้เก็บเลยนะส่วนใหญ่รีล็อบ เอ้ยก๊อปปี้วางชัดๆเลยนี่หว่า ร้อนร้อนร้อนนี่ขันร้อน ร้อนหินม่วงก่อนละขายนะผมก็สตีฟเครื่องชงกาแฟดีไหม มองส่วนตัวนะไม่ดีขายเหอะ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าความสามารถ combo ก็ไม่มีอ๋อมี มีตัดเกิดมีตัด ตัดจรวดแต่ตัดจรวดก็ไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะฮะอืมเพราะไม่งั้นทุกคนก็น่าจะเห็น combo ตัดจรวดแล้วแหละ ตัวละครนี้ก็อยู่ในในขั้นที่ standard ดืดๆดาดๆดื่นๆมากก็คือมีล้างโล่แล้วก็รวมศัตรูแต่รวมศัตรูมันก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ โอเคมารอบสุดท้ายนะผม รอบที่หนึ่งร้อยสิบ ชึบเล่นไปยี่สิบนาทีแล้วคอแห้งสุดๆโอเคก็อย่างที่บอกขายไปเถอะนะผมมันไม่มีประโยชน์แล้วนะในตอนนี้อันนี้ขายไปเหมือนกันครับผมเพราะว่ามันบางแล้วแล้วก็ไม่มี combo ด้วยเนาะ พิโก้พิโก้ริมหาดเราก็ไปริมหาดแล้วเหมือนกันก็ไม่มีประโยชน์อีกเหมือนกันนะฮะ ผ้าปิดตาไม่มีประโยชน์ขายเลยนะผมอันนี้ก็ขายเลยเหมือนกันโอเคไม้ไม่ต้องเห็นหน้ามึงก็ขายได้เลยนะผม เห็นหน้าไม้ขายได้เลยนะฮะโอเคจบนะผมในการหมุนทั้งร้อยสิบครั้งของเรานะผมเดี๋ยวมาเปิดตัวนี้หน่อยดีกว่า เออไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดตัวดีกว่า โบ๊ะให้ อุ้ยอันนี้เดี๋ยวทำผมจะทำแม็กเนาะแล้วก็ ไม่สนไม่รอไม่รอออนอัพไม่รออะไรงั้นเอ้ยไม่ไม่เคยได้นี่หว่าเอ้ยน่าสนใจ อู้โอเคจบนะผมเพราะผมไม่รอออนอัพเนาะขี้เกียจรอนะฮะ มาทำเนียมทำเนียมจากบ้านใครก็ไม่รู้นะฮะลง พี วี พี ด้าน ก็ไม่รู้ว่าผมจะแนะนำได้ถูกต้องหรือผิดขนาดไหนนะผมก็ ใครฟังก็แล้วแต่นะผมนะ โอเคเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยว่าทีมทีมมันทีมอะไรบ้าง โอเคช่างมันนะผมก็ ตึงมืออยู่พอตัวนะผมแต่ไม่เป็นไรนะผมเชื่อว่าชิวๆนะสบายๆถ้าไม่โดนเขาสาบซะเยอะก่อนแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเรียก เอ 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 ออกไปเยอะๆลูก โอเคเราเอเลนข้ามไปตอนนี้เยอะค่อนข้างเยอะประมาณเนาะ หนึ่งตัว ทวนๆ เอ เอ ข้ามไปเนี่ย เอ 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 ยิงลูก โอเคตอนนี้ผม stack เอ เอ ได้ประมาณสองตัวแล้วเนาะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมข้างหลังติดลูกกะโหลกกันเยอะแยะขนาดนี้เขาก็ใช้ skill ไม่ได้นะสบายๆแล้วละ น่าจะไม่ต้องใช้เทมรอบนี้น่าจะ no เทมได้สบายๆนะ โอเคแต่ฝั่งตรงข้ามเริ่มสร้างกองข้างหลังเยอะมากๆแล้วดีนะมีเอเลนดักไว้ก่อน โอเคเราเรียกเอเลนออกมาเรื่อยๆแล้วก็มาดักออกมาเรื่อยๆนะฮะ โอเคเขาใช้โล่กลับมาแล้วฮะแต่ผมจะกดคูณสองเลยเนาะเพราะว่า ชนะอยู่แล้วสบายๆเนาะเออ ใครบอกไม่ชนะนี่บอกเลยว่าไม่ไม่ไม่ใช่นะผมชนะชัวร์นะอืม ก็บ้าแล้วนะฟรีไปก่อนแล้วกันอย่าอย่าอย่าห้าวเยอะนะฮะ โอเคมา จึ๊บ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  เดี๋ยวไม่ชนะไปซะก่อนนะฮะใช้เทมไปเถอะนะฮะอย่าบอกเลยนะฮะว่า หลายนะฮะแล้วเกินมึงเนี่ยโอ้ ก็คือถ้าใครที่ หวงเทมเนี่ยผมจะแนะนำไว้อย่างหนึ่งอย่าหวงเทมนะครับผมคือถ้าเกิดว่ามันมีจังหวะที่เราจะเสียเปรียบจริงๆใช้ไปเลยใช้ไปเลยเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ถ้วยกลับมาถ้าเรา ฝืนไม่ใช้เทมอะแล้วเราโดนตีกลับมาแล้วเราแพ้ อันนั้นแหละเราจะไม่ถ้วยอะไรเลยนะผมฉะนั้นก็ เน้นถ้วยไปก่อนนะฮะถึงจะไม่ได้เยอะก็ ยังดีกว่าจะได้นะผมดีกว่าไม่ได้เนาะ แม่ง คำอยู่ไหมเนี่ย แค่ปกก็เสียวแล้ว โอ้ย คนพวกนี้เล่นอะไรกันเยอะแยะไม่รู้เนี่ยโอ้ โอเคมา จึ๊บปุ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 ๊บรอบนี้เขาไม่มีอันนี้เนาะโอเคครับเราทำให้ ปุ้ม ปุ้มปุ้มแม่งเปิดคอนเสิร์ตอีกแล้ว เปิดคอนเสิร์ตข้างบ้านเราอีกแล้วอย่างนี้อืม นี่ มันจะยังไงอะฮะเปิดคอนเสิร์ตแล้วมันยังไง ฉันจะแสดงให้แกเห็นว่า ไอเทมมันคืออะไร <laughs> คิดว่าฉันจะแสดงอะไรให้แกเห็นล่ะ โอเคแต่เราต้องเรียก เอส เอ มาซับนะผมเพื่อที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเขาใช้ skill ไม่ได้เลยเนาะ ไหวขิว ไปเลยไหวขิวฉันไม่อยากเห็นหน้านาย เสี่ยงเหลือเกินเนี่ย โอเคอควาเตอร์โอ้น่าสนใจ ผมผมเป็นพวกที่เห็นอะไรก็หวด เห็น <laughs> อะไรก็หวด ไม่ว่าทีมว่าจะแข็งขนาดไหนก็จะแข็งขนาดไหนแต่เข้ามาชีวิตกลัวได้หรอกเออ กลัวไหมไม่กลัวนะผมบอกเลย แล้วก็แพ้ไหมแพ้ เพราะอะไรเราจะต้องรับบทเป็นผู้แพ้ไงล่ะ ต้องแกล้งเป็นชายชาตรีไม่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  โอเค จึบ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 เดี๋ยวเราอย่างที่บอกพยายามเรียก ตัวของ เอส เอ ไปยิง เอส เอ ช่วยหน่อยลูก เอส เอ เอส เอ เอส เอ เราจะตายเพราะ ไอ้นี่ไม่ได้แล้วลูกเออ เอส เอ โอเคแล้วก็ เน้นข้าม ปุ๊บแช่แช่คืนเลยฮะแช่คืนเลย แช่มาแช่กลับนะผมเพราะว่าตอนนี้เราเจอกับตัวบินอยู่เนาะถึงแม้เราจะฆ่าได้สบายๆแต่บางทีเดี๋ยวเผลอบางทีเดี๋ยวมัน ยืนถึกขึ้นมาเราซวยนะฮะอืม ไม่ดีไม่ดีไม่ดี โบโอเคจบ ส่วนผมอะไม่ซีกอยู่แล้วใครจะมาตีใครช่างมันนะผมผมไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นคนไทยหรือจะเป็นคนไหนก็ตีได้นะผมตีผมได้นะเพราะว่าผมก็ เจอคนไทยตีผมเยอะเหมือนกัน อืมเนี่ยตีค่อนข้างเยอะนะฮะ ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับ โอเค ไอ้ออกก่อนสิโธ่ไม่ไม่โมโมนายยังไม่ใช่หน้าที่ของนายตอนนี้ฉันจะลองลงพีพีเขาก่อน เออโอเคเหลืออีกสองตัวลองสองทีไป โบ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 โอเค เรียกไปทั้งหมดนะผมแล้วก็เขาปิดเตาแสกกันเยอะดีนะมันมันออกง่ายปะวะ มันเป็นตัวละครหนึ่งที่เขาบอกมันดีมากนะผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้เนาะ ไม่ได้มันก็ถือว่ามันกระจอกนะผมอืมนะเราก็จะมองมันก็ มันดีตรงไหนมันกระจอกชัดๆเลยอะตัวละครมันกากจะตายไปอืมนะเราก็จะมองว่าอย่างนี้อะนะ โอเคใช้ใช้ใช้เทมใช้เทมก่อนเนาะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตนะฮะ เพราะว่าบนบนฟ้าเราไม่กลัวนะผมเพราะว่าเรามีตัวของตัวการบินโนหนึ่งของ ทุกทุกไอดีนะผมอืมนะที่ไม่ใช่แสงมืดเนี่ยตัวเนี้ยโนหนึ่งที่เป็นธาตุธรรมดาเนี่ยตัวเนี้ยโนหนึ่ง กันอยู่แล้วก็เลยไม่สบายไม่เลยไม่เป็นไรสบายสบายนะผมชนะมาชิวๆนะฮะอืม โอเค จบอย่างสวยงามไปหนึ่งเกม อ่ามาเกมสุดท้ายนะ ทำไมวะมันติดกันง่ายหรือไงเนี่ย เออแต่ผมไม่ใช้เพชรนะผมจะเก็บเพชรไว้สำหรับ collabo รอบหน้านะอืมแต่จาก collabo รอบที่แล้วไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะ ซ้ำซ้ำรอยซ้ำลูกซ้ำรอยซ้ำรอยซ้ำรอยจริงๆเลย โอเคเขาไม่ตัวบินใช่ไหม ไม่มีแล้วอ่ะเราเรียก ออกมาเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไม่ได้ใช้ซะก่อน โอเค โอเค บี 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 โอเคบ๊อบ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  ชึบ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 โอเค เรียบร้อยฮะ จบ ง่าย easy บอกแล้ว ไงบาแสงแล้วมันไงเออราชาล็อกแล้วเป็นไง มันก็ไม่แค่ตัวด่าดื้อเลยทุกคน อืม ไม่มีอะไรขิงไปก่อน ถึงจะแบบ เราจะแบบ เราจะไม่ เราจะไปหามัน เราจะฆ่ามันทุกคนสุดท้ายเป็นไง มันก็เดินเข้ามาหาเราก่อนผมเยอะมาก คนปีกกันเยอะอย่างเงี้ยแหละ เออ เออ โอเค จบแล้วครับผม คลิปนี้สาระสำคัญเรามีแค่ ผมจะเปิดตัวให้ทุกคนดูเฉยๆ เพราะว่าผมเสี้ยนอยากเปิดแค่นั้นเองนะอืม แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอกนะผมก็จบแล้ว ผมอยากได้ ผมได้เปิดตามใจอยากผมแล้ว ก็โอเคแล้ว ถือว่าสดชื่น ถือว่ากระปี้กระเป๋าแล้ว ฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูกันนะฮะ อืม ก็ใครที่ชอบก็กด love กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับผม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างเหมือนเดิม คอมเมนต์อะไรก็ได้นะ แต่ว่าไม่หยาบเกินไปแล้วก็ไม่ ส่อเกินไปนะผม ไม่งั้นเดี๋ยวซวยกันทั้งตี้นะผม ตัวของผมด้วยเนาะ โอเค โอเค ไปละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม คลิปอะไรก็ฝากด้วย อย่างนี้บอกกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปละ บ๊ายบายครับผม บรู